สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับครับผมสำหรับตอนนี้นะครับการแพร่ระบาดของโควิดก็เยอะมากนะครับผมยอดพุ่งทะลุเกือบทุกวันนะครับผม เราก็กักตัวอยู่บ้านปลูกผักกันดีกว่านะครับครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับการเก็บไหลนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นมันม่วงญี่ปุ่นนะครับผมที่ผมซื้อมาซื้อหัวมันมาทานนะครับแล้วก็ทานไม่หมดนะครับก็ลองเอามาขยายไหลดูนะครับไหลตัวนี้นะครับสามารถเอาไปปลูกต่อได้นะครับผมเนี่ยเราก็จะใช้ไหลตัวนี้นะครับในการขยายพันธุ์เนาะผมจะใช้วิธีการแช่น้ำไว้นะครับเอาหัวแช่น้ำไว้นะครับผม ครับผมก่อนไปดูวิธีการปลูกนะครับก็มีสินค้ามานำเสนอ ตัวนี้เป็นถังพ่นยานะครับ5 ลิตรนะครับผม อยู่ราคาก็อยู่ที่289 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม ค่าส่งก็คิดแล้วแต่พื้นที่นะครับตัวนี้ก็เป็นดินนะครับเหมือนเดิมนะครับผมถุงละ เซตละ415 บาทนะครับผม5ถุงนะครับ ถุงละประมาณ2กิโลนะครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมทางแฟนเพจแล้วก็ ทางไลน์นะครับผม ID ข้างล่างนะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะแล้วก็ไปดูวิธีการ ในการขยายพันธุ์เจ้ามันญี่ปุ่นกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ครับผม วันนี้ก็จะมาเพาะอันนี้นะครับเพาะไอ้ มันม่วงญี่ปุ่นนะครับผมก็คือเราต้องขยายพันธุ์เขาก่อนนะครับอันนี้ก็คือถาดพลาสติกทั่วไปนะครับ ในนี้ก็จะใส่น้ำไว้นะครับเนี่ยประมาณครึ่งนึงนะครับผมเอาท่วมสักประมาณ1ข้อนิ้วมือก็ได้นะครับผม แล้วเราก็จะเอามันม่วงของเรานะครับลงไป แช่ไว้ในน้ำเลยนะครับดูซิว่าจะงอกไหมนะครับ นี่นะครับผมก็แช่ไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะครับก็คือทำให้เขาเกิด งอกยอดเขาออกมานะครับเป็นเถาเขานะครับเราก็จะเอาเถานั้นไปปลูกอีกทีนึงนะครับผม นี่ ชำน้ำไว้เลยนะครับ จะพอไหมเนี่ย โอเคเนี่ยน่าจะพอนะครับ โอเคนี่ครับ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับดูว่ากี่วันงอกก็ ตอนนี้ก็หมั่นดูน้ำเขานะครับผมถ้าน้ำเริ่มเน่าเราก็ถ่ายน้ำใหม่นะครับผมก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ โอเคครับมาดูกันว่ากี่วันงอกนะครับ ผ่านไป1อาทิตย์นะครับเอ้ยไม่ใช่1อาทิตย์อันนี้น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับเนี่ย ครับก็งอกออกมาเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรากนะครับ เนี่ยเราก็จะเอาเลี้ยงแขนงพวกนี้นะครับให้เขาโตก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไป ตัดแขนงไปปักลงดินนะครับงอกมา2หัวนะครับ นี่ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเน่านะครับ ไม่มีรากออกมานะครับแล้วจับดูจะเป็นบวบๆนะครับ น่าจะเน่านะครับ อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ <laughs> ไม่เอา เราดูข้างในกัน ดูเอาช้อน สับๆนี่ครับ เน่านะครับผม เน่าข้างในนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราโอเค อันนี้ก็กำลังจะงอกนะครับ เนี่ยก็มีรากก็เอาไว้ต่อ อันไหนที่มันเน่าก็รีบเอาออกนะครับ เดี๋ยวจะมา พานให้น้ำเน่าแล้วก็พาเพื่อนเน่า ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เอาไว้ก่อน ครับ เน่าไปหนึ่งหัวนะครับ ก็กำลังโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกนะครับ
ครับนี่คือมันม่วงญี่ปุ่นอายุ1เดือนนะครับ ก็โตมากๆแล้วนะครับ ไหลของเขาเนาะเขาจะมีรากมาแล้วนะครับ เนี่ยดูกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับรากเต็มเลยนะครับ อันนี้เราสามารถแยกปลูกได้แล้วนะครับ ก็ดึงตรงนี้ไปปลูกเลยนะครับ ตรงนี้ตรงรากตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่มีไหลก็ฝังลงมาในดินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกไหลออกมาทีหลังเนาะ ครับ อีก2หัวนี่ไม่งอกนะครับ <laughs> ไม่งอก ล้มเหลวครับ2หัวนี้มีรากอยู่แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราก็จะไม่ใช้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ครับรอติดตามการปลูก มันม่วงญี่ปุ่นในกระสอบนะครับผม โอเคเนาะอันนี้สำหรับการขยายพันธุ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อายุ1เดือนครับ โอเคครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์นะครับ มันม่วงญี่ปุ่นนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถขยายพันธุ์มันได้เกือบทุกชนิดนะครับ ก็ไม่ได้ว่าทุกชนิดเนาะผมก็ยังไม่ลองทุกชนิดเหมือนกัน ก็น่าจะเกือบทุกชนิดนะครับ ผมก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ ทำง่ายนะครับผม <laughs> ง่ายนะครับผมอันนี้ก็จะอายุประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนได้ประมาณนี้นะครับ ไหลผมรอไหลเขายาวก่อนนะครับ ถึงจะเอาไปลงกระสอบปลูกนะครับ จะปลูกในกระสอบลองดูนะครับ ก็รอติดตามชมคลิปการปลูกมันม่วงญี่ปุ่นในกระสอบได้นะครับผม เนาะข้อควรระวังนะครับ ก็คือให้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ น้ำที่เราใช้ แช่หัวมันตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเน่าแล้วก็ไม่เกิดลูกน้ำยุงลายนะครับ ผมเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกเอาครับ ครับผมวิธีการ เพาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์ก็จะมีประมาณนี้ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรด้วยนะครับ ก็ ปล่อยไว้ในน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันแค่นั้นเองนะครับ จนกว่าหัวเขาจะ งอกออกมาจนกว่าแขนงเขาจะงอกออกมานะครับ แขนงหรือไหลก็ไม่รู้ แล้วแต่จะเรียกนะครับ เนาะอันนี้เราก็สามารถเนี่ยอย่างไหลเนี่ยเราก็สามารถแยกไปปลูกได้แล้วนะครับเนี่ย รากติดมาเยอะๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นล็อกนะครับ ก็อยู่ในช่องเดียวกันนี่แหละครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ